สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงจันทร์ณต่างแดน วันนี้คุณป้าเพนนีจะมาในหัวข้อเรื่องการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายสำหรับวีซ่าการเกษตรเฟส 2 ในวงเล็บถ้าหากมีนะคะ ขอเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย คุณป้าเลือกตามวิธีของการใช้แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานนานาชาติ ค่ะ ในรูปภาพนะคะ ทั้ง 3 รูปภาพจะเป็นหัวข้อที่ใช้การทดสอบสมรรถภาพอยู่ใน 8 หัวข้อย่อยนะคะ ของแบบทดสอบมาตรฐานนานาชาติ ซึ่งมีตัวย่อว่า ICSP FT นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการทดสอบสมรรถภาพที่ต่างประเทศทั่วโลกนิยมใช้กัน ซึ่งมีอยู่ 8 หัวข้อนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ คือการวิ่งเร็ว 50 เมตร ข้อ 2 คือการยืนกระโดดไกล เหมือนรูปภาพนะคะ ข้อ 3 การทดสอบแรงบีบของมือ เหมือนรูปภาพล่างสุดค่ะ ข้อ 4 การลุกนั่งใน 30 วินาที ก็คือรูปข้างบนอันแรกเลยนะคะ ข้อ 5 การดึงข้องอแขนห้อยตัว อันนี้ยังไม่มีภาพนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ดู ข้อ 6 วิ่งเก็บของ ข้อ 7 นั่งงอตัวไปข้างหน้า ข้อ 8 การวิ่งระยะไกล ค่ะ ทั้ง 8 หัวข้อจะมีรายละเอียดอย่างไร ขอเชิญติดตามรับชมได้ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ แบบทดสอบการวิ่งเร็ว 50 เมตร ตามรูปภาพเราจะเห็นว่าผู้ที่จะทดสอบจะยืนและโน้มตัวไปข้างหน้า ใช้ปลายเท้าด้านใดก็ได้ชิดเส้นเริ่ม เห็นไหมคะที่เป็นเส้นสีขาว เมื่อกรรมการให้สัญญาณปล่อยตัว เราจะต้องวิ่งให้ไปถึงเส้นชัยโดยเร็วที่สุดค่ะ แบบทดสอบที่ 2 คือการยืนกระโดดไกลนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาไว้สำหรับรองรับร่างกายเราตอนเรากระโดด สำหรับผู้ที่จะกระโดดนะคะ จะต้องยืนแยกเท้า ห่างกันประมาณช่วงไหล่ ปลายเท้าอยู่หลังเส้นเริ่มค่ะ ตามท่าเตรียมนะคะ ก่อนที่จะกระโดดนะคะ จะต้องย่อเข่าพร้อมกับเหวี่ยงแขนเพื่อหาจังหวะก่อนนะคะ ขณะนั้นเท้าทั้งสองยังไม่เคลื่อนที่ค่ะ เมื่อได้จังหวะแล้วให้กระโดดด้วยเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้าให้ได้ระยะที่ไกลที่สุดนะคะ ค่ะ แบบทดสอบแบบที่ 3 คือแบบทดสอบแรงบีบของมือด้านที่ถนัดค่ะ วิธีการคือให้ผู้ที่ทดสอบถือเครื่องวัดนะคะ ให้ถนัดกับมือ แล้วก็ใช้นิ้วข้อที่ 2 ค่ะ รับน้ำหนักของเครื่องวัด ยืนตรงนะคะ แล้วก็ปล่อยแขนข้างลำตัว ให้ห่างจากลำตัวสักเล็กน้อย แล้วกำมือบีบจนสุดแรงค่ะ โดยที่ห้ามเหวี่ยงหรือห้ามโน้มตัว คือให้ยืนอยู่เฉยๆนะคะ ร่างกายต้องนิ่งค่ะ จะต้องทดสอบมือข้างละ2ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นการทดสอบลำดับที่ 4 ถึงลำดับที่ 8 ค่ะ ค่ะ แบบทดสอบลำดับที่ 4 คือการลุกนั่งนะคะ ผู้ที่ทดสอบจะต้องนอนราบไปกับพื้นก่อนนะคะ แล้วชันเข่าขึ้น ปลายเท้าทั้งสองข้างห่างกันพอประมาณนะคะ แล้วโน้มตัวขึ้นมาค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ 5 นะคะ คือแบบทดสอบดึงข้องอแขนห้อยตัวนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังอยู่ ซึ่งถ้าทำแล้วจะถูกปรับตกค่ะ คือการแกว่งเท้า การพักระหว่างขึ้นลงเกิน 3 หรือ 4 วินาที การค้าง การเอาขาเตะพื้น ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คือแบบทดสอบนั่งงอตัวไปข้างหน้า การนั่งงอตัวไปข้างหน้าก็คือให้เรานั่งกับพื้น ตัวตรงไม่งอเข่า เหยียดขาไปด้านหน้า เราเหยียดแขนให้ตึง แล้วก้มตัวดันแกนวัดไปข้างหน้า มีข้อห้ามคือห้ามโยกตัวช่วยค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ เป็นแบบทดสอบการวิ่งระยะไกล ผู้หญิงวิ่ง 800 เมตร ผู้ชายวิ่ง 1,000 เมตร ในขณะวิ่งสามารถเดินได้หากเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะนำเวลามาคิดว่าใครวิ่งได้เท่าไหร่ค่ะ ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 8 นะคะ คือแบบทดสอบการวิ่งเก็บของค่ะ เป็นการวิ่งไปเก็บของมาวางไว้นะคะ โดยที่เราจะต้องวางให้เรียบร้อย ให้มือจับสิ่งของนั้น แล้ววางลงบนพื้น ไม่ใช่ปล่อยมือหรือขว้างของลงนะคะ ค่ะ การทดสอบสมรรถนะมีมากมายหลายวิธี จึงขึ้นอยู่กับว่ากรรมการจะนำวิธีใดมาทดสอบนะคะ หากมีการทดสอบผู้สมัครวีซ่าการเกษตรเฟส 2 ด้วยการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายจริงๆ แต่เพื่อให้เป็นการไม่ผิดพลาด เราก็จะต้องลุกขึ้นมานะคะ ซักซ้อมไว้ เพื่อเมื่อถึงเวลาทดสอบ เราจะได้ทำได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube เมืองไทยบุ๊ก ซึ่งจะมีแบบทดสอบสมรรถภาพรหัส 010 และ 011 ค่ะ หรือจะติดตามจากช่อง YouTube ช่องอื่นๆก็ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องความแต่งกายนะคะ มีข้อควรคำนึงอยู่2อย่างค่ะ คือการแต่งกายด้านความคล่องแคล่วว่องไว และการแต่งกายด้านความทนทาน สำหรับการแต่งกายด้านความคล่องแคล่วว่องไวนั้น ควรเลือกเสื้อผ้าที่ขนาดพอเหมาะพอดีกับร่างกาย ควรจัดทรงผมให้เรียบร้อย รองเท้าไม่มีส้นที่สูง หรือหากสวมรองเท้าผ้าใบ ก็ควรสวมถุงเท้าทุกครั้งค่ะ ส่วนการแต่งกายด้านความทนทานนั้น ควรคำนึงถึง ข้อแรก เสื้อแขนยาว ผ้าใยเทียม ทำให้ระบายความร้อนยาก ดังนั้น หากต้องการระบายความร้อนดี ควรจะเลือกใช้สิ่งที่ตรงกันข้ามนะคะ ต่อไปค่ะ ผ้าสีทึบดูดความร้อนได้มากกว่าสีอ่อนนะคะ ถ้าสวมผ้าสีทึบก็จะทำให้เกิดอาการร้อนได้เร็วค่ะ ต่อไปจะกล่าวถึงวิธีการเตรียมความพร้อมของร่างกาย ให้มีความพร้อมในวันทดสอบสมรรถภาพนะคะ ค่ะ ข้อปฏิบัติก่อนวันทดสอบ มีข้อปฏิบัติที่น่าสนใจอยู่ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 การรับประทานอาหาร ก็รับประทานแบบเดิมที่เคยทานประจำค่ะ เน้นอาหารที่สุขภาพนะคะ เป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์ ข้อ 2 งดการออกกำลังกายอย่างหนัก ข้อ 3 หลีกเลี่ยงการใช้ความคิดหนัก ข้อ 4 งดกินยาที่ออกฤทธิ์ระยะนาน ข้อ 5 ควรพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สำหรับในวันทดสอบมีหลักปฏิบัติดังนี้นะคะ เรื่องอาหารควรรับประทานอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนการทดสอบนะคะ ไม่ควรทานใกล้เวลาทดสอบค่ะ ต่อไปนะคะ งดกินยาหรือสิ่งกระตุ้น เช่น บุหรี่ ชา กาแฟค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก่อนที่จะทดสอบควรเช็คเรื่องเครื่องแต่งกายให้พร้อมนะคะ ซึ่งวันนั้นก็จะทำให้เราได้ผ่านการทดสอบอย่างดีที่สุดค่ะ ข้อพึงปฏิบัติขณะทดสอบ ข้อที่ 1 ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ไหว หรือเจ็บป่วยไม่สบาย ให้หยุดแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ไม่ควรหยอกล้อกัน แต่ควรตั้งใจทดสอบอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อห้ามในการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ผู้ที่จะทดสอบหากมีลักษณะข้อใดข้อหนึ่งตาม 5 ข้อต่อไปนี้ จะไม่สามารถทดสอบได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายนะคะ ข้อที่ 1 แพทย์ไม่อนุญาตให้ออกกำลังกายมากเกินไป ข้อ 2 อุณหภูมิของร่างกายเกิน 37 องศาเซลเซียส ข้อ 3 อัตราการเต้นของหัวใจเกินกว่า 100 ครั้งต่อนาที ข้อ 4 มีอาการที่ส่อแสดงว่าหัวใจทำงานผิดปกติ ข้อ 5 อยู่ในระยะที่มีการติดเชื้อ ค่ะ ช่วงนี้นะคะเดือนตุลาคม แล้วก็เป็นช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ขอให้คนไทยทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะ และอย่าลืมฉีดวัคซีนบาดทะยักกันด้วยนะคะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันอันตรายจากการเสียชีวิตได้นะคะ ส่วนวัคซีนบาดทะยักเหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่งเลยระยะเวลาที่ฉีดวัคซีนมานานเกินกำหนดค่ะ เพื่อป้องกันการเสียชีวิต ในทุกคนนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณป้าเพนนีช่อง YouTube ดวงจันทร์ณต่างแดนค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ คุณป้าขอให้ผู้ที่รับชมมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ขอให้ครอบครัวมีความสุขทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ และอย่าลืมสวมแมสก่อนออกนอกบ้านนะคะ หลังจากติดตามชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และถ้าอยากติชม เชิญแวะเข้ามาติชมได้ค่ะ ยินดีรับฟังทุกคำติชมทุกเวลานะคะ และจะพยายามปรับปรุง และเลือกสรรสิ่งดีๆ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมค่ะ วันนี้คุณป้าขอลาไปแล้วค่ะ